ปริศนาภูเขาเปลี่ยนรูปเรื่องเล่าขานจากยอดเขาลี้ลับ เรื่องราวของภูเขาที่เปลี่ยนรูปร่างได้นั้น ปรากฏอยู่ในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก บ้างว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ที่เทพเจ้าสถิต บ้างว่าเป็นผลจากพลังงานลึกลับที่ควบคุมไม่ได้ แต่ไม่ว่าที่มาจะเป็นเช่นไร ความเชื่อเหล่านี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงความพิศวงในธรรมชาติ และความพยายามของมนุษย์ที่จะทำความเข้าใจปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ ภูเขาลูกนี้ไม่ได้มีอยู่จริงในแผนที่ แต่กลับมีชีวิตอยู่ในจินตนาการของผู้คนมากมาย เป็นแรงบันดาลใจให้เกิดเรื่องเล่าบทเพลงและงานศิลปะต่างๆ ในทางวิทยาศาสตร์ มีทฤษฎีมากมายที่พยายามอธิบายความเป็นไปได้ที่ภูเขาจะเปลี่ยนรูปร่างได้จริง การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกการกัดเซาะของลมและฝน หรือแม้แต่การสะสมของหิมะและน้ำแข็ง อาจส่งผลให้รูปลักษณ์ของภูเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างช้าๆ แต่ถึงกระนั้น ก็ยังไม่มีคำอธิบายใดที่สามารถตอบคำถามได้ทั้งหมด ทำไมภูเขาบางลูกถึงเปลี่ยนรูปร่างอย่างรวดเร็ว และทำไมบางลูกถึงดูเหมือนจะคงที่มานานนับพันปี นักสำรวจหลายคนเคยอ้างว่าได้พบเห็นภูเขาที่เปลี่ยนรูปร่างได้ด้วยตาตนเอง บ้างเล่าว่ายอดเขาที่เคยสูงตระหง่านกลับเตี้ยลงในชั่วข้ามคืน บ้างบอกว่าสันเขาที่เคยราบเรียบกลับกลายเป็นหน้าผาสูงชัน แต่ถึงกระนั้นก็ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนมายืนยันคำกล่าวอ้างเหล่านี้ ภาพถ่ายและวิดีโอส่วนใหญ่ มักถูกมองว่าเป็นภาพลวงตา หรือเป็นผลจากการเปลี่ยนแปลงของแสงและเงา ความเชื่อเกี่ยวกับภูเขาที่เปลี่ยนรูปร่างได้ มักเกี่ยวข้องกับพลังงานลึกลับที่ซ่อนอยู่ใต้พื้นดิน บ้างว่าเป็นพลังงานจากธรรมชาติ บ้างว่าเป็นพลังงานจากสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ภายในภูเขา พลังงานเหล่านี้เชื่อกันว่าสามารถเปลี่ยนแปลงรูปลักษณ์ของภูเขาได้ตามต้องการ หรือแม้แต่ส่งผลต่อสภาพแวดล้อมโดยรอบ ในบางวัฒนธรรมภูเขาที่เปลี่ยนรูปร่างได้ ถูกมองว่าเป็นประตูมิติที่เชื่อมต่อโลกมนุษย์กับโลกอื่น บ้างว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถติดต่อกับเทพเจ้าหรือวิญญาณได้ การเดินทางไปยังภูเขาเหล่านี้ จึงมักมาพร้อมกับพิธีกรรมและความเชื่อต่างๆ ที่สืบทอดกันมา ถึงแม้จะยังไม่มีคำอธิบายที่ชัดเจนเกี่ยวกับปรากฏการณ์ภูเขาเปลี่ยนรูป แต่เรื่องราวเหล่านี้ก็ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้เราสำรวจและค้นหาความลี้ลับของธรรมชาติ การตั้งคำถามและการสืบเสาะหาความจริง อาจนำไปสู่การพบความรู้ใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน บางทีภูเขาที่เปลี่ยนรูปร่างได้ อาจเป็นเพียงภาพลวงตาที่เกิดจากจินตนาการของเราเอง แต่ถึงกระนั้น มันก็เป็นภาพลวงตาที่ทรงพลังที่สามารถกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็น และทำให้เราหันมาใส่ใจกับความงาม และความมหัศจรรย์ของโลกใบนี้ ไม่ว่าภูเขาที่เปลี่ยนรูปร่างได้จะมีอยู่จริงหรือไม่ สิ่งสำคัญคือการเปิดใจรับฟังเรื่องราวและความเชื่อต่างๆ ที่แตกต่างกันการเรียนรู้จากวัฒนธรรมที่หลากหลาย จะช่วยให้เราเข้าใจโลกและชีวิตได้ดียิ่งขึ้น การเดินทางเพื่อค้นหาภูเขาที่เปลี่ยนรูปร่างได้ อาจไม่ใช่การเดินทางทางกายภาพ แต่เป็นการเดินทางภายในจิตใจ การสำรวจความเชื่อและความคิดของเราเอง อาจนำไปสู่การค้นพบความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่า เรื่องราวของภูเขาที่เปลี่ยนรูปร่างได้อาจเป็นเพียงนิทานปรำปรา แต่ก็เป็นนิทานที่สอนให้เรารู้จักความไม่แน่นอนของชีวิต และความสำคัญของการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลง การพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่คาดฝัน จะช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น